ก็นะครับ เรามาดูข้อดีอีกหนึ่งอย่างกันนะครับ ข้อดีของรถไฟฟ้าก็คือนะครับ ถ้ามีการเร่งนะ เร่งปื๊ดขึ้นมา แล้วมีการยกคันเร่งนะครับ เนี่ยความเร็วก็ไม่ได้ลงมากนะ ก็ลงที่ 100 110 เนี่ยมีรถข้างหน้า พอเราแตะเบรกปุ๊บ ดูเครื่องหมายลบนะครับ ลบ 60 กิโลวัตต์นะครับ พอเร่งปุ๊บเครื่องหมายลบหายก็คือการกินพลังงานนะครับ กินอยู่ 20-30 กิโลวัตต์ช่วงลอยตัวนะครับ เห็นไหมครับ ช่วงลอยตัวก็อยู่วันร้อยก็ประมาณกินอยู่ 10 กว่ากิโลวัตต์อย่างเงี้ยครับ ก็จะประหยัดนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ประหยัดก็คือการคืนพลังงาน ตัวเครื่องหมายลบก็คือการคืนพลังงาน หรือว่าเราจะเบรกเราชะลอเนี่ยยกคันเร่งนะชะลอจอดแล้วเนี่ยนะครับปึ๊บปึ๊บเห็นไหมครับ พอแตะเบรกปุ๊บพลังงานจ่ายเพิ่มขึ้นคืนแบตมากขึ้นนะครับ เนี่ยนะครับ เราได้พลังงานคืนในขณะที่เราชะลอรถก่อนเข้าไฟแดงเห็นไหมครับ เนี่ยแตะเบรกก็คือพลังงานก็คืนเยอะขึ้นเห็นไหมครับ เนี่ย นะครับ นี่ก็คือข้อดีของ รถไฟฟ้าก็คือขณะที่เราชะลอหรือยกคันเร่ง หรือจะเบรกรถก็คือได้พลังงานคืนกลับมานะครับ ในขณะที่เราเร่งออก นะครับ เราก็จ่ายพลังงานออกไป ในขณะที่เรา ยกคันเร่ง หรือต้องการเบรกนะครับในช่วงนี้ก็จะช่วยให้เราคืนพลังงานกลับมานะครับ ได้อันนี้ก็คือข้อดี ของรถไฟฟ้าที่ทำให้ทั้ง ค่าเชื้อเพลิง หรือค่าพลังงานประหยัด ค่าพลังงานประหยัด และก็ยังได้พลังงานคืนกลับมาในขณะที่ยกคันเร่งแล้วก็ เบรกรถนั่นเองนะครับ ซึ่ง ในยุคนี้นะครับการคืนพลังงานต่างจากแต่ก่อนนะครับ การคืนพลังงานแต่ก่อนก็คือเป็น step เป็นขั้นนะครับ เช่นเราแตะเบรกคืนอยู่ที่ 20 30 40 กิโลวัตต์ แต่ว่าตัวนี้นะครับปัจจุบันนี้ก็คือคืนแบบ adaptive ก็คือคืนตามความเร็วบ้าง คืนตามแรงเบรกบ้างนะครับ เบรกมากคืนมาก ความเร็วมากเบรกมากคืนมาก เบรกน้อยคืนน้อยทำให้รถค่อนข้าง smooth นะครับ ไม่กระโชกกระชาก จนเกินไป นะครับ จะทำให้หัวทิ่มหัวตำจนเกินไป เป็นเหมือน adaptive นะครับ คือการเปลี่ยนแปลงตามความเร็วและแรงเบรกนะครับ และการชาร์จคืนนะ เห็นไหม ยกคันเร่งปุ๊บเนี่ยได้ไฟคืนมาแล้วชะลอเห็นไหมครับ พอเร่งออกก็จ่ายไฟไปนะครับพอยกคันเร่งก็คืนพลังงานกลับมาเห็นไหมครับ เบรกก็คืนพลังงานเพิ่มขึ้นเห็นไหมจาก 15 เป็น 25เห็นไหมครับ ช่วงอย่างเงี้ยนะครับก็ทำให้เราสามารถใช้รถได้ แบบคล่องตัวแล้วก็ยังสามารถคืนพลังงานได้ในขณะที่ชะลอนะครับ นั่นก็คือข้อดีหนึ่งอย่างของ รถไฟฟ้านั่นเองนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับ เจอกันใหม่ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ